ราคาข้าวเปลือกล่าสุดจากกรมการค้าภายใน 14 พฤศจิกายน 2565 ปรับลงอยู่ทั้งหมด 5 จังหวัด ปรับขึ้น 1 จังหวัด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6566 สุรินทร์ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 13,800 ถึง 14,600 บาทต่อตัน โคราชปรับลงมาอยู่ที่ 14,200 ถึง 14,800 บาทต่อตัน อุบลราชธานีปรับลงมาอยู่ที่ 13,700 ถึง 13,900 บาทต่อตัน ศรีสะเกษราคาอยู่ที่ 14,800 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 6566 นครสวรรค์ 9,300 ถึง 9,500 บาทต่อตัน พิจิตรราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,100 ถึง 9,400 บาทต่อตัน พิษณุโลก 9,000 ถึง 9,300 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 9,200 ถึง 9,300 บาทต่อตัน อยุธยา 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6566 ลพบุรี 9,200 ถึง 10,300 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 14,000 ถึง 15,000 บาทต่อตัน ชัยนาท 10,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6566 ขอนแก่นราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตัน อุดรธานีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 11,500 ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครอยู่ที่ 10,800 ถึง 11,000 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยจ้า บ๊ายบาย